5 ด้านของผู้นำที่ประสบความสำเร็จ วันนี้เราพูดถึงในเรื่องของอารมณ์หรือ emotional intelligence หลายๆ ผู้นำนั้นมักเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด ขี้โกรธ ถูกกดปุ่มได้ง่าย มีปัญหานิดนึงก็ปี๊ดแตกแล้ว มีปัญหายิ่งมากเท่าไหร่คุณยิ่งปี๊ดแตกนานเท่านั้น มีความขี้โกรธ ถือโกรธลูกน้องนานที่เป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน ไอ้แบบเนี้ยไม่ดีนะครับ ไม่ดี ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำ ที่มีประสิทธิภาพสร้างผลงานได้ดี คุณจะต้องสามารถปล่อยวางความโกรธต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว มีเรื่องหนึ่งเข้ามาปกติคุณอาจจะโกรธ ให้คุณเปลี่ยนจากความโกรธนั้นเป็น action ซะว่าคุณโกรธอะไร คุณต้องการอะไร และให้คุณนั้น มีสติในการตอบโต้กลับไปด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์นะ ด้วยปัญญาว่าเรื่องนี้พี่อยากได้แบบ 1 2 3 นี้ และให้ลูกน้องไปช่วยจัดการ คราวนี้ลูกน้องคุณจะงงแน่นอน ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณดูที่โปรไฟล์นะครับ และขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยครับ